พี่น้องครับจะแตกต่างอะไรถ้าคริสเตียนเรารักคนที่น่ารักได้อย่างเดียว พระเจ้าสอนให้เรารักคนที่ไม่น่ารักด้วยนะครับ วันนี้พระเจ้าจะมาถึงเราในเรื่องนี้แหละครับพี่น้องครับ
CGNTV.
สวัสดีครับขอต้อนรับพี่น้องสู่รายการ Living Life ครับผมกนก ลีฬหเกรียงไกรครับเช้านี้เราจะมีโอกาสมาศึกษาพระวจนะพระเจ้าด้วยกันในลูกาบทที่ 6 ข้อ 27 ถึงข้อ 38 ครับ
ลูกา บทที่ 6 ข้อ 27 ถึง 38
แต่เราบอกพวกท่านที่กำลังฟังอยู่ว่าจงรักศัตรูของท่านจงทำดีกับคนที่เกลียดชังท่านจงอวยพรแก่คนที่แช่งด่าท่านจงอธิษฐานเผื่อคนที่ทำร้ายท่านใครตบแก้มของท่านข้างหนึ่งจงหันอีกข้างหนึ่งให้เขาด้วยใครเอาเสื้อคลุมของท่านไปถ้าเขาจะเอาเสื้อด้วยก็อย่าหวงจงให้แก่ทุกคนที่ขอจากท่าน และถ้าใครเอาสิ่งของของท่านไปก็อย่าทวงคืน จงปฏิบัติต่อคนอื่นเหมือนอย่างที่พวกท่านปรารถนาให้เขาปฏิบัติต่อท่าน ถ้าพวกท่านรักเฉพาะคนที่รักท่าน ควรนับว่าเป็นคุณความดีของท่านด้วยหรือเพราะแม้แต่พวกคนบาปก็ยังรักเฉพาะคนที่รักเขาเหมือนกัน ถ้าพวกท่านทำดีเฉพาะกับคนที่ทำดีต่อท่านควรนับว่าเป็นคุณความดีของท่านหรือเพราะแม้แต่พวกคนบาปก็ทำอย่างนั้นเหมือนกันถ้าท่านทั้งหลายให้ยืมเฉพาะคนที่ท่านหวังจะได้คืน ควรนับว่าเป็นคุณความดีของท่านหรือเพราะแม้แต่พวกคนบาปก็ยังให้คนบาปยืมโดยหวังจะได้คืนเหมือนกัน แต่จงรักศัตรูของท่านและทำดีต่อเขา จงให้เขายืมโดยไม่หวังที่จะได้คืน และบำเหน็จของท่านทั้งหลายจะมีบริบูรณ์ แล้วท่านจะเป็นบุตรขององค์ผู้สูงสุด เพราะว่าพระองค์ทรงพระกรุณาทั้งต่อคนอกตัญญูและคนชั่ว พวกท่านจงมีใจเมตตากรุณาเหมือนอย่างพระบิดาของท่านมีพระทัยเมตตากรุณาอย่าพิพากษาเขาแล้วพวกท่านจะไม่ถูกพิพากษาอย่าตัดสินลงโทษเขา แล้วพวกท่านจะไม่ถูกตัดสินลงโทษ จงยกโทษให้เขา แล้วพวกท่านจะได้รับการยกโทษ จงให้เขา แล้วพวกท่านจะได้รับด้วยแบบยัดสันแน่นพูนล้นเต็มหน้าตักของท่าน เพราะว่าเมื่อท่านตวงให้เขาเท่าไร ท่านก็จะได้รับการตวงกลับคืนไปเท่านั้นเช่นกัน
พี่น้องครับพระเยซูสอนให้เรารักทุกคนรวมถึงรักศัตรูของเราด้วยจะมีประโยชน์อะไรครับถ้าเราบอกว่าเรารักคนที่น่ารักได้พระเจ้าเตือนเราบอกว่าก็ไม่ต่างอะไรกับคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าหรอกครับแต่พระเจ้าสอนเราให้เรารักคนที่ดูเหมือนกับว่าไม่น่ารักก็สามารถที่จะรักได้เช่นกันตอนนี้ก็ได้อธิบายครับว่าเราต้องใจกว้างขวางครับในลูกา 6 ข้อ 38 เนี่ยได้อธิบายบอกว่าจงให้แล้วพวกท่านจะได้รับด้วยแบบ ยัดสรรแน่นพูนล้นเต็มหน้าตักของท่านโอ้พูดไว้อย่างเหมือนกับว่ามีทนานมาตวงแล้วก็พูดเต็มหน้าตักเลยนะถ้าเราให้จะได้รับอย่างนั้นเหมือนกันนะครับเพราะว่าเมื่อท่านตวงให้เขาเท่าไหร่ท่านก็จะได้รับการตวงกลับคืนไปเช่นกันเห็นไหมฮะถ้าเราตวงด้วยสิ่งไหนก็ตามเราจะถูกตวงกลับมาได้อย่างนั้นเหมือนกันพี่น้องความรักของพระเจ้าถ้าเราให้ออกไปมากๆเราจะได้รับกลับมามากเช่นกันอย่างที่เป็นอยู่ด้วยนะฮะในลูกาบทที่6ข้อ31บอกว่าจงปฏิบัติต่อคนอื่นเหมือนอย่างที่พวกท่านปรารถนาจะให้เขาปฏิบัติต่อท่านพี่น้องพระคัมภีร์เป็นจริงเสมอครับพระเยซูคริสต์ก็มาตายเพื่อทุกคนเลยครับพระองค์เป็นผู้ที่ไม่เลือกปฏิบัติเลยฮะคือพระองค์ยอมตายเพื่อคนบาปแล้วก็ใครก็ตามเนี่ยที่ไว้วางใจในพระองค์ไม่ว่าจะเป็นคนบาปเท่าไหร่ก็ตามครับเขาก็สามารถมาถึงซึ่งความรอดได้เหมือนกันความรักของพระเจ้าอย่างนี้แหละเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเราในการที่เราจะขยายใจเราที่เราจะรักคนได้กว้างขึ้นอย่างที่ควรจะเป็นพี่น้องปกติเราก็รักคนได้ไม่กี่คนหรอกครับเราจะมีเพื่อนสัก 2-3 คนอาจจะมีแฟนเราอาจจะมีลูกเราอาจจะรักคนรอบข้างเราขยายมาในคริสตจักรรักคนในคริสตจักรได้อีกนิดนึงนะฮะขยายออกมาเป็นคนในออฟฟิศเรารักออฟฟิศเราได้อีกนิดนึงนะฮะขยายใจมาในสังคมมองมาไม่รู้จักใครแล้วไม่รู้จะรักใครดีพี่น้องแต่ใจต้องขยายใจไปเรื่อยๆนะฮะเราต้องรักคนที่ไม่น่ารักได้รักคนที่ดูแล้วเหมือนกับว่าสังคมไม่ยอมรับได้ต้องรักเขาให้ได้นะฮะพี่น้องในตอนนี้เนี่ยมุมปฏิบัติเนี่ยพระคัมภีร์ได้สอนเราว่าความรักต้องแสดงออกอย่างไรนะฮะตอนนี้ให้ไว้3อย่างนะฮะอันที่1ก็คือว่าความรักต้องแสดงออกด้วยใจกว้างขวางด้วยการอวยพรครับนะอวยพร ลูกา6ข้อ28จงอวยพรคนที่แช่งด่าท่านนะฮะแล้วจงอธิษฐานเผื่อคนที่ทำลายท่านเป็นคำหนุนใจท้าทายซึ่งยากมากเลยใช่ไหมครับคนไหนด่าเราเราก็อยากจะสวนกลับใช่ไหมคนไหนแช่งเราก็อาจจัดการเขาซะหน่อยนะครับแต่พระคัมภีร์สอนเราตรงข้ามเลยครับพี่น้องครับพี่น้องเคยเจอไหมครับสถานการณ์แบบนี้เราพบอยู่บ่อยๆใช่ไหมปกติเนี่ยเวลาที่เราเจอหน้ากันเนี่ยคนยังไม่ค่อยกล้าทำกันอย่างนี้เท่าไหร่นะแต่แปลกนะฮะยุคนี้เป็นยุคที่ชอบพิมพ์นะฮะเวลาพิมพ์ใน Facebook ใน LINE อยู่ในเงี้ยก็จะมีการโต้ตอบกันอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็แรงขึ้นแรงขึ้นนะ ผมคิดว่านี่แหละฮะบางทีเราก็เกิดความรู้สึกกระทบกระเทือนจิตใจเรามาว่าเราแล้วก็มาไม่เห็นด้วยกับเราในหลายๆอย่างโอ้เราน้อยใจจริงๆนะฮะแต่พระคัมภีร์สอนเราบอกว่าให้เราอวยพรอย่าแช่งด่าถ้าเรารักเขาได้อวยพรกลับไปขอบคุณมากขอพระพรมีแก่คุณดีมากเลยเราต้องเปลี่ยนคำพูดเราใหม่นะฮะเปลี่ยนเขาเรียกว่า reshape คำพูดเรา rephrase ประโยคเราเพื่อจะเป็นการอวยพรเขากลับขอบคุณมากขอพระเจ้าอวยพรคุณนะฮะที่คุณให้คำแนะนำดีมากเลยหนุนน้ำใจมากครับขอบคุณครับผมจะเปลี่ยนแปลงครับอะไรก็ว่าไปนะฮะงั้นพี่น้องพระเจ้าสอนเราบอกว่าการที่เราจะรักคนได้เนี่ยต้องแสดงออกด้วยการอวยพรครับอันที่สองก็คือว่ารักด้วยการแบ่งปันข้าวของด้วยนะฮะในลูกา6ข้อ30บอกว่าจงให้ทุกคนที่ขอจากท่านถ้าใครเอาสิ่งของของท่านไปก็อย่าทวงคืนนะฮะก็พูดอธิบายอย่างนี้เลยในบริบทของยิวนะฮะคือมีการขอมาก็ให้ไป พี่น้องความรักของเราเนี่ยบางทีก็ตรงไปตรงมาอย่างนี้แหละครับความรักไม่ใช่ว่ารักคุณจังเลยแล้วเราก็ไม่เคยให้อะไรใครเลยนะรักคุณยังรักไปรักมามันก็รักตัวเองเนี่ยนะเพราะเราไม่เคยแบ่งปันอะไรเลยตัวนี้เป็นตัวชี้บางอย่างนะชี้ว่าเรานั้นแคร์คนจริงๆหรือเปล่านะความรักต้องแสดงออกด้วยการกระทำนะครับไม่ใช่ว่า รักด้วยคำพูดอย่างเดียวนะฮะงั้นเนี่ยการให้ออกไปการแบ่งปันข้าวของเนี่ยเป็นตัวแสดงออกถึงความรักที่มีต่อกันและกันด้วยขยายใจสิครับนะอวยพรเขาด้วยข้าวของที่เรามีคือผมเข้าใจว่าเราอาจจะไม่ได้ว่าให้จนเราไม่มีอะไรเลยนะแต่ผมคิดว่าเรามีบางอย่างมีบางเรื่องที่เราให้ได้แน่ๆนะฮะไม่ได้เป็นทรัพย์สินเงินทองความสามารถของเราเวลาของเรานะครับสิ่งดีๆที่เรามีเราสามารถแชร์ออกไปให้กันและกันได้เขาบอกว่าคนที่ให้คุณค่ากับเรามากคือให้เวลากับเรางั้นเนี่ยถ้าใครให้เวลากับเราพี่น้องให้คุณค่ามากๆนะฮะอย่างพี่น้องมาฟัง Living Life ตอนนี้พี่น้องสนใจเรื่องพระเจ้าใช่ไหมเราเลยให้เวลานี่แหละคือชีวิตของเราจริงคือเราเห็นคุณค่าอะไรก็จะให้สิ่งนั้นออกไปถ้าเรารักใครก็ให้เหมือนกันนะฮะนะพี่น้องรักลูกแกะเราใช่ไหมรักพี่เลี้ยงน้องเลี้ยงเราก็ให้เวลากับเขาสิครับไปดูแลเขาไปคุยกับเขาทานข้าวด้วยกันให้เวลากันให้สิ่งของกันลำบากก็ถือของไปให้นะแต่ผมเห็นบางคนในช่วงโควิดนี่นะฮะบางคนก็ซื้อของฝากไปให้บ้านนู้นบ้านนี้ซื้อผักสดไปให้ซื้อหมูดิบไก่ดิบไปให้เขาปรุงอาหารมีอะไรหลายๆอย่างไปให้กันและกันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากนะครับพี่น้องความรักของพระเจ้าต้องเป็นอย่างนี้แหละขยายใจเราออกไปเป็นการให้ออกไปนะครับแล้วผมอยากจะขยายใจไปให้กับคนมากมายด้วยพี่น้องสังเกตดูสิฮะว่าช่วงโควิดเนี่ยก็มีกลุ่มคริสเตียนบางกลุ่มก็ทำดีมากต่อสังคมนะครับใครที่ติดเชื้อโควิดอยู่ที่บ้านก็ส่งของไปดูแลเขาแบบฟรีๆเลยให้เลยฟรีๆเลยนะฮะโดยที่ไม่เลือกว่าเขาเป็นคริสเตียนหรือยังนะก็ดูแลอย่างดีให้ออกไปผมว่าอย่างนี้ทำต่อไปทำสิ่งที่ดีต่อไปนะถ้าพี่น้องอยู่ในมูลนิธิบางอย่างดูแลเด็กกำพร้าดูแลแม่ม่ายดูแลกลุ่มต่างที่ดูแล้วเป็นคนที่ขัดสนในชีวิตของเขาก็ดูแลอย่างดีการให้ของเราเนี่ยจะเป็นตัวสะท้อนความรักของพระเจ้าที่อยากจะให้เป็นโดยที่เราไม่เลือกว่าคนไหนน่ารักหรือไม่น่ารักในความคิดของเราแต่พระเจ้ามองว่าทุกคนเป็นคนที่มีคุณค่าหมดนะฮะอันที่3ก็คือว่ารักด้วยการให้อภัยเสมอครับ ลูกา6ข้อ37บอกว่าอย่าพิพากษาเขาและพวกท่านจะไม่ถูกพิพากษาอย่าตัดสินลงโทษเขาและพวกท่านจะไม่ถูกตัดสินลงโทษจงยกโทษให้กับเขาและพวกท่านจะได้รับการยกโทษเรื่องนี้เรื่องไม่ง่ายนะครับผมบอกให้ก่อนเลยนะฮะไม่ง่ายนะครับที่เราจะตัดสินใจยกโทษคนที่ทำผิดกับเราจริงๆนะฮะเราอาจจะมองว่าถ้าเราผิดต่อเขาเราก็คงจะมีความรู้สึกดีถ้าเขาเลือกโทษกับเราแต่คราวนี้ถ้าเราเป็นคนที่ถูกกระทำอย่างนั้นบ้างพี่น้องพร้อมจะยกโทษให้กันและกันนะครับพี่น้องคริสตจักรก็เป็นคล้ายๆอย่างนี้แหละครับคริสตจักรก็จะมีบางคนที่ทำแล้วถูกใจเราบางคนทำแล้วก็บางทีก็พลาดบ้างผิดบ้างไม่สมบูรณ์บ้างซึ่งเราก็เป็นอย่างนั้นด้วยเหมือนกันใช่ไหมแล้วบางทีเราก็ไม่สมบูรณ์เขาก็ไม่สมบูรณ์พอมาเจอกันบางครั้งบางคราวก็ปะทะสังสรรค์กันบ้างนะครับฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือก็อาจจะขัดแย้งกินใจกันนิดหน่อยนะครับเหยียบเบ้โป้งกันนิดหน่อยพี่น้องเราต้องให้อภัยเขาสิครับถ้าเรารักกันจริงเราต้องให้อภัยกันและกันได้ใช่ไหม นะผมไม่ได้แปลว่าเราทุกคนไม่ต้องแก้ไขอะไรนะแต่กำลังบอกว่าเราทุกคนต้องเอาใจของเราใส่ใจเขาก่อนทำอย่างพระเยซูก่อนเลยไม่เกี่ยวกับใครทั้งสิ้นให้อภัยกันและกันให้ได้ก่อนพี่น้องนึกดูสิฮะว่ามีบางคนไหมที่ทำให้เราเจ็บจี๊ดเจ็บใจจริงๆเลยนะฮะวันนี้ให้อภัยเขาได้ไหมครับขอให้วันนี้การเฝ้าเดี่ยวตอนเช้าของพี่น้องฟัง Living Life วันนี้ให้ชีวิตของเราเป็นชีวิตที่มีชีวิตชีวาจริงๆนะฮะคือเราสามารถให้อภัยคนได้ขยายใจความรักออกไปจริงๆขอพระเจ้าเมตตาให้เราให้อภัยคนได้อย่างนี้ที่เป็นอยู่จริงๆนะครับผมเข้าใจเลยครับเวลาที่เราดูพระคัมภีร์ตอนนี้นะอวยพรก็แช่งด่าขอก็ให้ให้อภัยก็ให้อภัยพี่น้องเวลาที่เราดูพระคัมภีร์เนี่ยผมอยากจะให้พี่น้องมีความคิดอย่างนี้ครับคืออย่าถามพระคัมภีร์ว่าทำไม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 นะแล้วถามพระคัมภีร์ว่าทำยังไงดีกว่าทำอย่างไรที่เราจะทำอย่างที่พระเจ้าเรียกร้องให้เราทำได้บอกเราเถอะว่าเราควรจะทำอย่างนี้ได้อย่างไรเพราะเราอยากทำเราอยากจะให้อภัยอยากจะอวยพรอยากจะเปลี่ยนคำแช่งด่าเป็นคำอวยพรอยากจะให้ออกไปอยากจะให้อภัยกันและกันอยากจะได้ความรักขยายความรักขยายใจเราออกไปกว้างๆทำยังไงขอพระเจ้าบอกเราเถิดพี่น้องเราไม่ควรจะหาสาเหตุที่เราจะทำมากกว่าหาสาเหตุที่เราจะไม่ทำนะครับต้องสมดุลให้ดีๆนะครับแล้วก็ในมุมปฏิบัติก็คืออย่างนี้แหละฮะเราก็ต้องมองที่พระเยซูขอพระเจ้าให้เรามีสติปัญญาความเข้าใจว่าจะช่วยคนยังไงที่ช่วยให้เขาได้หลุดจากปัญหาเขาจริงๆนะฮะความรักที่ไม่ใช่ว่าเราให้เขาตรงๆแล้วก็ไม่สนใจอะไรนะฮะเขาเริ่มบอกว่าเวลาที่จะสอนคนให้คนดำรงชีพอยู่ได้เนี่ยไม่ได้เอาปลาเขากินใช่ไหมต้องสอนให้เขาตกปลางั้นในความรักหลายครั้งก็เราต้องมอบสิ่งที่เป็นความจริงแท้ก็คือว่ามอบวิธีการมอบไอเดียมอบการหนุนน้ำใจมอบโอกาสและให้เขาล้มเหลวได้ในบางครั้งบางคราวนะฮะแต่ทั้งหมดหัวใจทั้งหมดเราต้องรักกันละกันขยายใจออกไปแคร์กันละกันดูแลกันละกันอย่างนี้แหละครับนี่เป็นความรักที่พระเจ้าอยากให้เราเป็นอย่างสมดุลใจต้องมาก่อนต้องรักกันละกันรักคนที่ไม่น่ารักได้และรักแล้วแสดงออกอย่างถูกต้องด้วยนะครับให้เราเลียนแบบพระเยซูในเรื่องนี้ครับเพื่อความดีจะชนะความชั่วทั้งมวลนะครับและชีวิตเราจะเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าเสมอไปและคนทั้งหลายเมื่อเขาเห็นความรักที่เรากระทำแล้วเขาจะยิ่งสรรเสริญพระเจ้าเข้าไปมากกว่านั้นอีกนะครับให้ถามด้วยกันดีไหมขอพระเจ้าช่วยให้เราเป็นคนที่รักกันและกันได้แม้คนนั้นไม่น่ารักก็ตามขอพระเจ้าเมตตาให้เราทำตามสิ่งที่พระเจ้าอยากให้เราทำได้ข้าแต่พระเจ้าไล่ฐานกับพระองค์ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันนี้ที่พระเจ้าพระเจ้าแตะต้องจิตใจเราในบางเรื่องข้าพเจ้าเชื่ออย่างมั่นใจว่ามีบางคนที่เราต้องให้อภัยมีบางคนที่เราจะต้องเข้าไปดูแลเขามีบางคนที่เราจะต้องใส่ใจเขามากขึ้นมีบางอย่างที่เราต้องให้อภัยมากขึ้นมีบางอย่างที่เราต้องอวยพรเขามากกว่านี้ขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะจำเริญเติบโตในความจริงของพระองค์ให้พระวจนะพระเจ้าเข้ามาเปลี่ยนเราจริงๆที่เราจะเดินตามพระวจนะมากกว่าเดินตามความเห็นเราหรืออคติของเราหรือเหตุผลที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อเราจะได้ไม่ทำตามพระวจนะพระเจ้าทรงอวยพรเราทั้งหลายด้วยขอบพระคุณพระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องที่รักครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe นะครับช่อง YouTube แล้วก็ช่อง Facebook ของ CGNTV ไทยนะครับและอย่าลืมครับท่านจะรับสิ่งใดช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับแล้วก็ถ้าเราพบว่าสิ่งนี้มีประโยชน์สำหรับตัวเราเองและสำหรับพี่น้องเราด้วยกดแชร์เลยครับแล้วก็ช่วยให้หลายๆคนได้มีโอกาสได้มาฟังเรื่องราวของพระเจ้าที่มีสาระดีๆจากรายการ Living Life ครับ